ดอกบัวสีแดงอมชมพู ดอกเล็กดอกใหญ่ต่างเบ่งบานต้อนรับแสงยามเช้า ในบรรยากาศเย็นสบายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ บนพื้นที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ คือเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจำนวนมาก เดินทางมาเยือนทะเลบัวแดงแห่งหนองหาน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เรียกได้ว่าเป็นทะเลบัวน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยเลยล่ะค่ะ ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้พาคณะทูตานุทูต ยี่สิบเจ็ด ประเทศ มาล่องเรือชมความงดงามของทะเลบัวแดงกันอย่างเต็มอิ่ม เพื่อเผยแพร่ความงดงามทางธรรมชาติของเมืองไทยค่ะ จากนั้นเดินทางต่อไปยังอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท อำเภอบ้านผือ ที่ไทยกำลังเสนอเป็นมรดกโลกแห่งที่ห้า ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาภูพาน ครอบคลุมพื้นที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ไร่ค่ะ เมื่อเราเดินทางมาถึงอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะคะ จุดแรกที่เราต้องมาเลย นั่นก็คือหอนางอุสาค่ะ ซึ่งเป็นโขดหินขนาดใหญ่คล้ายดอกเห็ดนะคะ รังสรรค์ขึ้นมาจากธรรมชาติให้เราได้ชื่นชมมานับพันๆปี เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าสัญลักษณ์ของที่นี่เลยละค่ะ หอนางอุสามีลักษณะเป็นโขดหินรูปดอกเห็ดอยู่บนลานหิน สูงจากพื้น สิบ เมตร เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เนื่องจากมีรูปทรงแปลกตา มนุษย์ในสมัยก่อนจึงดัดแปลงโดยการก่อหินล้อมรอบเป็นห้องขนาดเล็ก มีประตูหน้าต่าง เพื่อประกอบพิธีกรรมหรือบำเพ็ญเพียร มีการปักใบเสมาหินขนาดกลางและใหญ่ ล้อมรอบหอนางอุสาด้วยค่ะแสดงให้เห็นว่าเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาแต่ครั้งอดีตกาลมาไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ปีมาแล้ว ด้านข้างยังมีบ่อน้ำนางอุสา ซึ่งเป็นบ่อน้ำโบราณที่เจาะสกัดลึกกว่า ห้า เมตร สันนิษฐานว่าเป็นแหล่งน้ำบริโภคของคนในสมัยโบราณ อีกหนึ่งจุดสำคัญคือบริเวณถ้ำวัวถ้ำคน บริเวณนี้มีลักษณะเป็นเพิงหินขนาดใหญ่วางซ้อนทับกัน มีภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์อายุ สองพัน ถึง สามพัน ปี ในส่วนของถ้ำวัวมีภาพสัตว์คือวัวสองตัว มีทั้งที่เป็นลายเส้นและระบายสีทึบ ส่วนถ้ำคนอยู่ห่างจากถ้ำวัวประมาณ สิบ เมตร บนผนังเพิงผาเดียวกัน เขียนด้วยสีแดงเป็นรูปคนเจ็ดคน เดินเป็นแถวมุ่งหน้าไปทิศทางเดียวกันทั้งชายและหญิง เจ้าหน้าที่ภูพระบาทบอกว่าหากมองดีๆ เหมือนคนกำลังเคลื่อนไหวจริงๆค่ะ การเดินทางมายังอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่กำลังเสนอเป็นมรดกโลกแห่งนี้มาไม่ยากเลยค่ะ ห่างจากตัวเมืองอุดร หกสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ไปตามเส้นทางตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ แล้วจะได้พบกับความมหัศจรรย์ที่รังสรรค์ขึ้นจากธรรมชาติ และฝีมือของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์มากมายค่ะ อรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน